อืม พี่เปลี่ยนอย่างเงี้ยเน็ตล่ม ไลฟ์มันขึ้นยัง นะ อ๋อเออ อืม โอเค ช่วงเช้าว่างอ๋อว่างยาวเลยใช่ไหม เออได้ได้พี่ได้รู้ เดี๋ยวรอบหน้าไป รอบหน้าชวนไปดูเว้ยต้องหาหนัง หาหนังไปดู เออหาหนังดีๆกัน ไททันนะ อ๋อ เอาจริงพี่ไม่เคยดูไททันเลยว่ะ อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ดู ชิบหายเอ้ยหลุดเฉยเลย เออไมครับไมครับของแจ็คแบ็ก จำได้ไมครับอะฮาจริงดูทรงแล้วน่าจะมาเอาฮาเลยอะ แต่ไมครับมันไม่เหลี่ยมอะสตีฟมันไม่เหลี่ยมอะ อืมแต่เขาก็ไม่ทำไง อืมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่มัน feel เหมือนคนหลุดเข้าไปในโลก Minecraft มากกว่า เขานั่น อืมเพราะเขานั่นไปเล่นแบบไอ้นั่นไง เป็นเหมือนคนหลุดเข้าไปในเกมแทน แล้วก็แล้วนะโอเครอคนกันโอ้ย แม่งพลาดเลยเน็ตรูด ไอ้ยี่เน็ตหลุดเน็ตร่วงโอ้ยสัตว์เอ้ย นะ เหรอ โอ้ อ๋อเขาบอกไหนไหน อ๋อเมื่อกี้ใช่ปะ บอกแย่ว ไม่ไม่ห่างไม่ห่างดังขึ้นปะ โอเคนี่แทบจะอมไมค์เข้าไปในปากอยู่แล้วนะ เหรอเหรอ เฮ้ยเน็ตเน็ตไม่ดีว่ะหนีมาอยู่บ้านแล้วยังเน็ตล่มอีก อยู่หอก็ล่มอยู่บ้านก็ล่มไอ้เหี้ยเอ้ย มีสองซีซั่นนะเรื่องนี้มีสองซีซั่นวะ เบาอยู่เหรอ แบบเร่งเร่งเสียงมากันดังขึ้นปะ แล้วทดสอบหนึ่งสองสามสี่ดังขึ้นไหม ดังไม่เอ่ย ฮัลโหล แม่งเฮ้ยเน็ตไม่ดี ดังขึ้นใช่ปะเออเมื่อกี้ไปปรับไมค์ใน OBS มา โอเคโอเค <coughs> แล้วเสียงก็บอกอีกแล้ว เออนี่ไงคอมเมนต์เพิ่งเด้งเน็ตเน็ตไม่ดีครับมาใช้เน็ตส่วนตัว อ่าไม่นะบอส เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแชทจะปรับให้มันอยู่หน้านี้ อ่าโอเคเป็นไลฟ์สวยๆมันไหนเขากลับมาดูแล้ว มาบอสถามเลย ไอตอนในซีรีส์มันวะ ตอนอ๋อเออตอนนั้นพี่พี่ก็พี่รู้สึกว่า แซมมันมันก็มันก็เข้าพี่ก็เข้าใจแซมว่ามันแบบเพราะว่าว่าตอนอเมริกาคนอเมริกาเขาแบบ เขาไม่ค่อยยอมรับ คนผิวดำมาเป็นกัปตันอเมริกาเท่าไหร่เขาเหมือนแซมเขาไม่มั่นใจมากกว่ามันไม่เชิงยอมรับหรอกมันแค่แบบ คือมันมันก็ไม่ยอมรับเหมือนกันแต่ว่าแซมมัน มันไม่มั่นใจตัวมันเองเว้ยแล้วพอมันไป ไปเจออะไปเจอตัวละครที่แบบทำให้โลกกัปตันมันมันเปื้อนหรือชื่อเสียงกัปตันอเมริกามันไม่ดีอะ แซมก็เลยแบบอะกูก็ต้องเป็นแล้วแหละ กูต้องเป็นแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีคนที่เหี้ยกว่ากูมาเป็นแน่ กูแบบเป็นดีกว่ากัปตันอเมริกาเนี่ย เออ อืม พี่ ของแซมเหรอในชุดในหนังอะพี่พี่โอเคแต่พี่ไม่โอเคกับชุดในซีรีส์มันอะ ไอ้ที่ที่ ที่ตรงหูมันจะมีไอ้ตรงเหมือนไอ้หน้ากากมันอะมันจะเป็นเหมือน เหมือนเหมือนในการ์ตูนเกินไปที่มันจะแบบคุมไปถึงหูเลยอะพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อเมริกา แบบไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยภาคไทยเต็มเดี๋ยวเขารู้ว่ากูดูหนังเถื่อน แซม แซม costume เนี่ย ไอชุด เนี่ยไอพี่ไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่เออชุดในซีรีส์มันอะ ชุดในซีรีส์มันไม่ค่อยชอบ ชอบไม่ชอบตรงหูมันอะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยบอสเห็นในไลฟ์พี่ใช่ปะ เออนั่นแหละพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบตรงตรงหูตรงหน้ากากตรงแว่นมันอะที่แบบ ตรงรอบๆมันจะมันจะเป็นเหมือนหน้ากากคลุมไปถึงคอพี่ไม่ชอบอะ พี่ไม่ชอบไปตรงนั้นนอกนั้นก็โอเค แล้วพอมาในหนังในหนังมันมันมันทำให้มันมันทำชุดใหม่แต่มันทำให้ชุดใหม่มันคล้ายๆชุดเดิม ซึ่งเขาก็ปรับตรงนี้ปรับไอ้ตรงหน้าไอ้ตรงหน้ากากนี่ออกไปให้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนแว่นกันลมแทน พี่พี่โอเคอันนั้นมากกว่า อืมเออพี่พี่ก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ทำใส่แว่นแต่แรกวะมันทำเป็นตรงนี้ทำไม เพราะว่าแบบนึกภาพดิบอสลองถ้าบอสลองใส่อะ มัน feel เหมือนมันไม่เจ็บหูอะวะตรงแบบเหมือนเหมือน feel เวลาเราใส่แมสอะเวลาสายมารัดตรงหูอะมันไม่เจ็บเหรอวะนี่เลยแบบไม่ชอบ โอเคโอ้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา มีมีฮิวตับอยู่เรื่องตอนเนี้ย เออดูทรงแล้ว มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูอยู่ไอไอแฟนร้อยคนอะแฟนร้อยคนอันนั้นคือโคตรฮิวตับเลยอะ อืม รอดูนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวพี่อัพลงลงช่องแน่เขามาป้ายยาขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปดองให้เสร็จก่อน เคลียร์คลิปดองเคลียร์งานอาจารย์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูแน่ <laughs> เกี่ยวกับแล้วอ่า เออมีมีมีในมีบักกี้อะตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้พวก ตัวละครเก่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตัวละครเก่าก็มีบักกี้นี่แหละกับไอ้ นางเอกของฮักอะ ไอ้เบตตี้อะที่มันอยู่ในหนังฮักภาคแรกอะเออเขากลับมา แต่แต่มาน้อยไปหน่อยไอ้ไอ้นางเอกฮักอะ เขามาน้อยไปหน่อยเพราะว่า ทีมงานต้องถ่ายซ่อมถ่ายแก้มั้งบทนางเลยน้อยไปเลย feel เหมือนรับเชิญอะ บักกี้ไอ้ Winter Soldier ก็มาแป๊บเดียวรับเชิญอันนั้นรับเชิญจริง แต่ของไอ้นางเอกฮักเนี่ยคือเหมือนถ่ายซ่อมจนบทมันเหลือแค่นั้นอะ อุ้ยโหดดิ มันจะในเรื่องอะตอนสู้นี่คือมันสอยปีก ปีกแซมไปข้างหนึ่งอะ คือแม่งบินไม่ได้แล้วแม่งมีปีกอยู่ข้างเดียว คิดแม่งโหดจริง ตอนดูพี่แบบอิเออแบบนึกภาพดิแบบคนธรรมดาสู้กับ เดอะฮักอะเฮียจะตายแต่แซมแม่งเอาอยู่ไอ้โคตรเก่ง ร่างแดงด้วยโหดน่าจะโหดกว่าฮักอีกอะ อืม โหดกว่าฮักอีก แต่ว่า เออพี่อะอันหนึ่ง <laughs> น่าจะพี่เข้ามาดูคอมเมนต์ได้ไงตอนแรกแล้วพี่ก็เปิดไว้ทิ้งไว้มั้ง เขาบอกกูยังไม่ได้ดูกัปตันเลยเฮียมาคุยเรื่องกัปตันเลยแสด เออบอกเออช่างมันเรามาคุยกันด้วย เดี๋ยวเขามาดูย้อนหลังคน คนดูไลฟ์ช่องพี่เน้นดูย้อนหลังกันหมดก็ไม่มีใครดูไม่มีใครดูตอนไลฟ์อะ รอดมา มีคนนี้มาคนหนึ่งได้นี่คือแบบสุดยอดปาฏิหาริย์สัตว์อะ จริง แต่พี่ไม่ได้ไม่ได้เครียดไงพี่ พี่ไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆนึกอยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์พี่เน้นทำคลิปพี่ก็เลยแบบเออโอเคมาก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแต่ก็ ดีที่เขาตามคลิปอยู่ หรอ หรอ เยอะเยอะอยู่ ไอคลิปล่าสุดนี่คือแบบโหคนดูเยอะมากอะภายในไม่กี่วัน จริงเอาไซเดอร์นี่คือเป็นอาทิตย์นะกว่าจะหลักพันอะไอ้นี่ไอคลิปล่าสุดอะคลิปล่าสุดนี่3-4 วันได้หลักพันอะ โคตรเร็ว จริงจริงพี่พี่ดูหลังบ้านมาแบบพี่ดูพี่ดูตลอดเนี่ย เออมันขึ้นเร็วมาก อ๋อไอ ไอโปรไฟล์อะ เอออัน อันนั้นตอนแรกก็ตอนแรกอันนั้นก็เหมือนเหมือนคลิปทั่วไปแหละค่อยๆมาแล้วสักพักอยู่ดีมันก็10,000อะ งงกัน เออทีนี้เขาคอมเมนต์มาอีกแล้ว เออจริงๆมีป้ายยาอีกเรื่องนะ Hyper Dimension Neptunia แต่อันนั้นเป็นอนิเมะโปรโมทซีรีส์เกม เป็นแนว service ครับไม่มีเรื่องปวดตับ search แม่ง ขายปลายยาอะไรมาโดนกูหมดอะ อ๋อ อ๋อบัวไข่ประมาณว่าอนิเมะมาอนิเมะทำเพื่อมาโปรโมทเกมประมาณนั้นไหมอ๋อเรื่องนี้เรื่องนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว เออน่าจะ feel อนิเมะโปรโมทเกม นี่กูโดนป้ายยาไปสองเรื่องแล้วนะ โดนหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยชอบดีไซน์ว่ะดีไซน์แม่ง feel เหมือนกูดู Date A Live มากเลยเนี่ยเลยตัวเนี้ย ไอตัวสีดำเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันแต่ feel เออ feel เหมือนกูดู Date A Live เลยอะเออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูไอคนนี้คนนี้ก็นักป้ายยาด้วยมานักป้ายยาที่ผ่านทางมาว่ะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลย ชอบชอบชอบกูโดนป้ายยาสองเรื่องแล้วเนี่ย โอเคกลับมา Brave New World ต่อ เออเออใช่เดี๋ยวพี่ก็ลงไลฟ์สี่ทุ่มเหมือนกันนี่แหละ กะตอนแรกกะจะมาสัก50 นาทีนะปรากฏไลฟ์แม่งล่มไอ้สอง part จนได้ ไลฟ์ล่มก็เซ็งเลย โอเคมานี้ เออบอสพี่ว่าตอนต้องหาเวลาไปดูด้วยกันอีกรอบอะบอสไปดูวะกัปตันเนี่ย ไม่ หรอ ที่โลเหรอพี่จะไปดีกว่า อ๋อ แต่พี่ว่าพี่จะหาเวลาไปซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะแบบมัน มันขัดใจอะ <laughs> มันคือแบบ มันขัดใจเพราะว่า มันรู้ว่าเพราะเขาเพราะว่าบทมัน ว่าหนังมันชั่วโมงกว่าเองชั่วโมง58มันสั้นไปอะมันมีบางช่วงที่แบบ อีกนิดนึงกูขออีกนิดนึงได้ไหม แบบอีกนิดนึงมันกำลังได้ที่เลยแล้วแม่งก็ตัด จบ มันเซ็งอะพี่เลยไปดูอีกรอบนึง มันกระตุ้นให้พี่อยากไปดูหลายรอบมากอะ เพราะหนังมันสั้นเกิน แล้วแบบดูอีกรอบนึงเพื่อความสบายใจอะไรเงี้ย ว่า ออจาคำวงตามไว้สูตรเอ็กเตอร์ สูตรเอ็กเตอร์อายุเยอะแล้วมันก็หุ่นตามวัย หุ่นตามวัยครับ ก็แต่ก็ขัดใจเหมือนกันไม่ได้ขัดใจหุ่นนะไม่ได้ขัดใจที่โอจาบวมอะแค่ขัดใจดีไซน์อะโอจาเซอร์ไวจริงโอจาเซอร์ไวน่าจะเอาแบบ ไอ้นี่ไว้ยเอาแบบ เอาแบบใน SIC อะสวยเลย เออเนี่ย เขาน่าจะเอาดีไซน์ เขาเอาไปเขาดีไซน์ใหม่ให้มันเป็นทอง จริงๆเอาดีไซน์ใน SIC ก็ได้สวยเลย ไม่ทำ ไม่ทองแล้วเหมือนมันไม่รู้บ้างว่า อืมใช่ไงเอาของเล่นมาทำเป็น live action แล้วก็ขายใหม่อีกรอบยังได้เลยแต่เขาไม่ทำอะ เนี่ยดีไซน์มันสวยจะตาย ดีไซน์แม่งอย่างสวยเลย แต่เขาไม่ทำเขาไม่ทำไปเติมแถบทอง เขาไปเติมแถบทองมาแทน คือเนี่ยพอดูในรูปมันก็สวยนะ แต่พอตาม white suit actor ปุ๊บมันเลย ดูยังไงไม่รู้ว่าบอสว่าไหม ดูบวมไปเลย ตาม white suit actor อาจจะเสียดายเสียดายที่ตาม white suit actor อืม เนาะ เรา เขาตัดสินมาแบบนั้นเราก็ต้องตามนั้นอะ จะไม่ได้ อุ้ย55แล้วเออพี่ลงเลยแล้วกัน ลงแล้วปิดไลฟ์แล้ว ลงแล้วลงแล้วมัน 3 ทุ่ม 55แล้ว เดี๋ยวพี่ก็ไปตัดคลิปต่อเหมือนกันต้องลงวันเสาร์ไม่รู้ตัดทันเปล่าไม่รู้โอเคเจอกันเจอกัน โอเคก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับในไลฟ์นะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์เป็นกิจจลักษณะขนาดนั้นแต่ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู นะครับยังไงก็ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของเราด้วย นะครับเดี๋ยวขอเวลาไปเคลียร์คลิป แล้วก็พวกขอเวลาไปเคลียร์คลิป เคลียร์คลิปที่จะลงวันเสาร์นี้เคลียร์คลิปดอง เคลียร์งานอาจารย์ให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวดูแน่นะครับเขาป้ายยาวมา2เรื่องแล้ว อันนี้มาแล้วนี่ใน เนปจูเนียตัวละครหลักผมใบ้แค่ว่าเรามีนางเอกที่นิสัยเหมือนลูฟี่หรือไม่ก็นัตสึ น้องผมดำซึนเดเระคูเดเระที่เหมือน ซาเนมิแบบจางๆเจเบิ้มเบิ้มคือลือ น่าสนใจ น่าสนใจดีนี่ โดนแน่โดนกูแน่งานนี้ <laughs> เดี๋ยวหาเวลาไปดูเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน จดชื่อเมย์กัน ชื่ออะไรวะ ยูกินะใช่ไหม ใช่ปะนี่ยูกินะ จด2เรื่องแล้วจดชื่อไว้ก่อน โอเค ก็ลงไลฟ์แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์หน้าที่นานๆมาทีนะครับขอบคุณที่ติดตามดู